ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวจะมีการโยกย้ายและเดินผิดปกติ ดาวพฤหัสที่เคยส่งเสริมด้านความรักกำลังจะย้ายเข้าภพเรือนเสียหาย 4 เดือนแรก รักดีมาก คนโสดจะได้แฟน คนมีแฟนจะได้แต่ง ที่แต่งแล้วจะได้บุตรถ้าอยากได้ แต่กลางกลางปีอย่าอวดความรักจะมีศัตรูเยอะ คนโสดสนิทพบรักจากงานสังคม แรกๆดำเนินไปด้วยดี แต่พอคนรู้มากๆเข้า อาจมีคนยุแยงทำให้ระแวงกันได้ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ รักฉ่ำจนคลั่งรัก ได้สถานะแฟน แต่อย่าบอกใครมาก มีคนอิจฉา รักกันเงียบๆปลอดภัยกว่า คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักหวานมากแต่อย่าโชว์ มีเกณฑ์ทะเลาะกันไม่หนัก แต่คนที่แอบอิจฉาจะมาทำให้หนักได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำครึ่งปีแรกของปี 2568 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ ถ้าสนใจจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ ไม่ว่าจะทำนายดวงส่วนตัวหรือว่าดวงโดยรวม เกดไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะคะ แต่เป็นการอ่านสถิติให้ฟังค่ะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนี้ หรือว่ามีไพ่ใบนั้นใบนี้ขึ้น ตามสถิติแล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำครึ่งปีนะคะ จะเป็นภาพรวมกว้างๆตลอดระยะเวลา 6 เดือน ว่ามีดาวดวงไหนส่งผลกับดวงชะตาคุณในภาพรวมบ้าง ส่วนรายละเอียดในแต่ละเดือนเนี่ยจะทำแยกเอาไว้ให้ต่างหากเป็นดวงประจำเดือนค่ะ ก็สามารถติดตามรับฟังรับชมกันได้นะคะ
เริ่มต้นทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวมังกรลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ามังกร ดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์ ในช่วง 4 เดือนแรกของปี ดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนการเงิน ก็มุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ หาเงินเก่งดี แถมภพเรือนนี้เป็นภพเรือนของดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวประจำตัว ก็เลยทำให้คุณมีเสน่ห์แบบจัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็มีโอกาสที่จะมีความรักฉ่ำๆได้เพราะดาวพฤหัสซึ่งอยู่ในภพเรือนปุตตะภพเรือนความรักเกิดใหม่ภพเรือนความรักสดใสก็ส่งผลดีมาก คนโสดสนิทมีโอกาสพบรักจากงานสังคม เนื่องจากว่าดาวพฤหัสเป็นดาวที่มาจากภพเรือนสหัชชะ ซึ่งแปลว่าสังคมเพื่อนฝูง และเป็นดาวแห่งการเดินทางด้วย ก็อาจจะพบรักจากการเดินทางก็ได้ด้วย เพราะว่าดาวมฤตยูก็อยู่ตรงนี้ก็แปลว่าการเดินทางเหมือนกัน หรืออาจจะพบรักจากพวกสื่อโซเชียลออนไลน์ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน การพบรักก็ดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะว่าดาวส่งผลดีมากนะคะ ดาวพฤหัสนี่เป็นดาวบุญเป็นดาวสุประเคราะห์ใหญ่ ทีนี้ในช่วง 4 เดือนแรกเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าพอดาวย้ายดาวประจำตัวเนี่ยก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีน จริงๆยังเป็นภพเรือนที่ดีอยู่นะคะ ก็เป็นภพเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูงนั่นแหละ แต่ว่าดาวพฤหัสนี่สิก็จะย้ายเหมือนกันในช่วงเดือนพฤษภาคม เข้าสู่ภพเรือนเสียหายและเป็นภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหาทำให้คุณมักที่จะมีศัตรูคู่แข่งเยอะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักมันมีคนคอยแอบอิจฉาคอยสร้างอุปสรรคปัญหาให้กับคุณค่ะ ความรักเนี่ยเมื่อดำเนินมาดีๆ พัฒนาได้ก็พัฒนาไป จากคนโสดมีเกณฑ์ได้มีแฟน แต่อย่าไปอวดมาก อย่าไปบอกใครมาก เพราะมันจะมีคนแอบหมั่นไส้ มีคนคอยแอบอิจฉา แล้วก็มาคอยยุแยงตะแคงรั่วได้ โดยเฉพาะดาวประจำตัวของคุณมันเดินผิดปกติด้วยนะคะ บางทีก็เดินเร็วไป บางทีก็เดินช้าไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้คุณหูเบาได้ง่ายๆด้วย จึงต้องระมัดระวัง ความรักเนี่ยถ้าไม่คลั่งรักจนเกินไป ถ้าไม่อวดรักโชว์ความรักมากจนเกินไป ดำเนินไปได้เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะไม่ช่วยแล้วในช่วงกลางๆปี ก็ยังดำเนินไปได้ เพียงแต่ว่าต้องรักกันเงียบๆด้านคนที่มีคนรักคนคุยก็เช่นเดียวกันนะคะ ในช่วง 4 เดือนแรกเนี่ยดีมาก มีโอกาสที่จะร่วมหอลงโรงแต่งงานเลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่ง ที่แต่งกันแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะมีบุตรด้วย เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยสถิตอยู่ที่ภพเรือนปุตตะ ซึ่งนอกจากจะแปลว่าความรักเกิดใหม่ความรักสดใสแล้ว ยังแปลว่าบุตรบริวารได้ด้วย ใครก็ตามที่แพลนอยากจะมีบุตรมีลูกก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์หรือบางทีตั้งครรภ์ไปแล้วก็คลอดช่วงนี้ก็จะคลอดได้ดี ซึ่ง ดำเนินมาด้วยดีตลอดเนี่ยถือว่าดีอยู่แล้ว แต่ว่าอย่าไปอวดอย่าไปโชว์อะไรมากนัก เนื่องจากว่าพอดาวพฤหัสย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคม จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนอริ แปลว่าศัตรู เพราะฉะนั้นศัตรูที่เคยแฝงๆอยู่ที่เคยไม่ได้ทำอะไรคุณได้ เพราะว่าดาวพฤหัสส่องแสงถึงดวงชะตาของคุณ แต่พอดาวพฤหัสย้ายเนี่ยท่านไปอยู่ในภพเรือนเสียหายท่านไม่ได้ส่องแสงถึงดวงชะตาแล้ว ก็จะทำให้ศัตรูคู่แข่ง หรือคนที่แอบหมั่นไส้คนที่แอบอิจฉานั้นเนี่ยเขามีพละกำลังที่แรงขึ้น เขาก็จะคอยหาทางมายุแยงตะแคงรั่ว คอยหาทางมาแทรกแซงในรูปแบบต่างๆ ถ้าโดยพื้นฐานของคุณและคนรักเป็นคนเจ้าชู้ก็อาจจะเข้ามาในรูปแบบของรักซ้อน แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ได้มีใครเจ้าชู้เลย ก็อาจจะเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนบ้าง คนที่เหมือนจะหวังดีแต่จริงๆประสงค์ร้ายบ้าง ต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีความรักมีความสุขเนี่ยอย่าไปโชว์มาก อย่าไปอวดมาก อย่าไปคลั่งรักมาก ถ้าเมื่อก่อนเคยคลั่งรักมาไม่เป็นไร แต่ในช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยต้องเริ่มลดการคลั่งรักและต้องเริ่มอวดแฟนน้อยลง ปกติถ้าเคยโพสต์ลงโซเชียลแทบทุกวันเลยว่ารักแฟนอย่างนั้นอย่างนี้มีความสุขกันอย่างนั้นอย่างนี้ อาจจะต้องเพลาๆลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันเงียบลงเงียบลงซาลงซาลงเรื่อยๆแต่ไม่ได้แปลว่าความรักคุณจะมีปัญหานะคะ เพียงแต่ว่าอย่าไปก่อกระตุ้นศัตรูแฝงเหล่านั้นให้เขามีความรู้สึกโอ้โหอิจฉาริษยาเหลือเกินเพราะเวลาที่เขามีพละกำลังแรงเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะมาทำอะไรให้คุณทั้งคู่จุกจิกหงุดหงิดรำคาญใจแล้วก็พาลทะเลาะกันเองที่เกิดจากบุคคลที่3อย่างที่บอกนะคะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะหูเบาหัวร้อนหัวเสียได้ง่ายด้วยในช่วงที่ขยับโยกย้ายในช่วงกลางๆปีนี้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ดำเนินไปสวยมากๆ ไพ่ประจำตัวคุณก็ได้ไพ่ของคนที่มีความรักก่อเกิดความรักดีๆ ในตำแหน่งของคนที่จะมาเป็นความรักได้ไพ่ของเพื่อน หรือว่างานสังสรรค์งานรื่นเริงงานสังคม จึงมีโอกาสที่จะพบรักกับเพื่อน หรือพบรักจากงานรื่นเริงต่างๆ พบรักจากงาน networking ต่างๆ มันไปออกงานบ่อยๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจ แล้วก็สามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันไปได้อย่างดีหรือถ้าอ่านจากดวงดาวผสมก็จะเป็นการพบรักจากผ่านทางสื่อออนไลน์ก็ได้ เพราะว่าดาวความสัมพันธ์ก็มีดาวสื่อออนไลน์เกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นการพบรักจากการเดินทางก็ได้ด้วย ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาไปได้อย่างไม่มีปัญหาเลยค่อนข้างที่จะ smooth ราบรื่นเลยนะคะ สื่อสารกันดีคุยกันเข้าอกเข้าใจ มีความแช่มชื่น มีความหวานฉ่ำในความรัก แต่พอไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยมันดันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่คือไพ่ของความหวาดระแวง พอไปดูดวงดาวแล้วก็ได้เห็นว่าดาวดีๆเนี่ยย้ายออกไปอยู่ในภพเรือนศัตรู ก็แปลว่าศัตรูหรือคนที่คอยแอบอิจฉาคุณเนี่ยเขาจะเริ่มมีพลัง เขาก็จะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยเกิดการแตกร้าวกันได้ หึงหวงหวาดระแวงกันได้ ไม่มั่นอกมั่นใจในความรักของกันและกันได้ทั้งๆที่ทีแรกก็ดำเนินมาดีๆ เพราะฉะนั้นถ้าแมนว่าพบรักในช่วงที่ดวงดาวมันเดินดีก็คือในช่วงต้นปีหรือ4เดือนแรกของปีเนี่ยก็ไม่ต้องไปอวดค่ะ รักกันเงียบๆแต่ไม่ถึงขั้นปิดเงียบรู้กัน2คนไม่ต้องบอกใครบอกได้นะคะ แต่ว่าทำตัวธรรมดาคำว่าบอกว่ามีแฟนกับคำว่าอวดว่ามีแฟนมันต่างกันนะ บอกว่ามีแฟนก็คือไปไหนมาไหนใครถามก็คนนี้เป็นแฟนคบหาดูใจกันอยู่ แต่อวดก็คือไม่ได้มีใครถามหรอกฉันอยากจะบอก บางทีก็ไม่ได้มีใครมาโพสต์ถามอะไรก็เราโพสต์เองเลยลงสื่อโซเชียลอันเนี้ยไม่ควรทำเพราะว่าดาวมันกำลังจะเสีย ถ้าเรารักกันเงียบๆนะคะศัตรูคู่แข่งไม่ได้รู้ไม่ได้อะไรนะเขาไม่ได้มาแอบอิจฉาอะไรนะคะในช่วงที่ดาวเสียก็ไม่เป็นไรก็ดำเนินความรักกันไปเรื่อยๆได้คนรอบข้างที่คุณไว้ใจคนรอบข้างที่เขาไว้ใจสามารถรับรู้ได้ไม่ได้ว่าจะต้องเป็นความลับขนาดนั้นนะคะรับรู้ได้เพราะว่าเขาพวกนั้นเนี่ยไม่ได้แอบอิจฉาอะไรคุณอยู่แล้วก็จะยินดีด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าคนรอบข้างอื่นๆที่คุณไม่ได้รู้จริงๆว่าเขาหวังดีกับคุณหรือไม่อย่าไปให้เขารู้เยอะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาในช่วงกลางๆปีค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ก็ดำเนินไปสวยมากมีไพ่การเงินขึ้นเต็มไปหมดเลยเมื่อไปอ่านสัมพันธ์กับดวงดาวดาวประจำตัวของคุณก็อยู่ในภพการเงินนั่นแปลว่ามีโอกาสที่คุณอาจจะลงทุนร่วมทำอะไรกับคนคุยของคุณซึ่งคุณก็มีความเอื้ออาทรให้กับเขาดีมีการปรับจูนให้เข้ากับเขาดีตัวของเขาเองก็มีความสม่ำเสมอให้กับคุณดีแล้วก็มีความขยันขันแข็งด้วยดังนั้นกิจกรรมการงานอะไรก็ตามที่ทำร่วมกันที่ลงทุนร่วมกันมีโอกาสจะสร้างเงินสร้างรายได้ได้อย่างอู้ฟู่เป็นไพ่10เหรียญ นั่นยิ่งทำให้มันยิ่งมั่นอกมั่นใจในกันและกันเข้าไปใหญ่เลยว่ามันส่งเสริมกันดีมันน่าจะพัฒนาได้และมันก็มีเกณฑ์พัฒนาด้วยนะคะถ้าได้ไพ่10เหรียญแบบนี้แปลว่าตั้งแต่ในช่วง4เดือนแรกของปีเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนสถานะจากคนคุยไปเป็นคนรักที่ชัดเจนได้แล้วแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือไพ่จบไพ่สรุปมันดันเป็นไพ่ของคนที่แอบส่องแอบมองแอบคอยอิจฉาริษยาซึ่งก็ตรงกับดวงดาวที่ว่าดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนอริซึ่งแปลว่าศัตรูคู่แข่งดังนั้นศัตรูคู่แข่งจะมีกำลังมากขึ้นในช่วงกลางๆปีถ้าเกิดว่าคุณกับคนคุยลงทุนทำอะไรร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันทำงานอะไรร่วมกันแล้วมันประสบความสำเร็จไม่ต้องอวดนะคะสมมุติว่าเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ได้บ้านได้รถเลยนะอาจจะทำธุรกิจร่วมกันแล้วร่ำรวยขนาดซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันได้แล้วพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนกันไปในทีเดียวเลยได้ทั้งบ้านได้ทั้งรถได้ทั้งแฟนพร้อมๆกันแบบสถานะชัดเจนเลยไม่ต้องไปอวดมากไม่ต้องไปบอกใครนะบอกแค่คนที่เราไว้ใจไม่กี่คนพอแล้วเพราะมันจะมีคนคอยอิจฉาริษยาแล้วเดี๋ยวเขามายุแยงตะแคงรั่วในช่วงที่ดาวของคุณเดินผิดปกติแล้วคุณจะหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจได้ง่ายๆแล้วทำให้ไปพานทะเลาะกับคนรักได้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะความรักมันดีอยู่แล้วนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะไพ่ประจำตัวของคุณก็เป็นไพ่ความรักดีๆไพ่ประจำตัวของเขาก็เป็นไพ่ความรักดีๆไพ่ความสัมพันธ์ก็เป็นความรักที่หวานฉ่ำแช่มชื่นกันดีมากเป็นไพ่ของความโรแมนติกด้วยรักหวานฉ่ำทีเดียวนะคะด้วยไพ่แบบนี้3ใบนี้มันมีโอกาสที่คุณจะคลั่งรักคนรักของคุณก็คลั่งรักคุณทีนี้จะคลั่งรักยังไงให้รู้กัน2คนอย่าไปอวดมากเพราะไพ่จบดันไม่สวยแล้วก็เป็นไพ่ที่เมื่ออ่านผสมกับดวงดาวในช่วงกลางปีมันไม่สวยเพราะว่าศัตรูคู่แข่งจะเข้ามายุแยงตะแคงรั่วหรือไพ่ใบนี้นะคะเมื่ออ่านคู่กันนะไพ่เลข3มาใบเดียวยังไม่เท่าไหร่แต่ไพ่เลข3มากับพร้อมไพ่ Lovers มันแปลว่ารักซ้อนได้ด้วยไพ่ Lovers มาใบเดียวก็ดีแปลว่าโรแมนติกแต่ว่าพอมาพร้อมกับไพ่เลข3นั่นแปลว่ามันอาจจะมีบุคคลที่3ที่เข้ามาแทรกแซงดังนั้นเนี่ยแม้ว่าจะคลั่งรักกันยังไงแต่มันมีจุดเหมือนกันที่อาจจะมีทะเลาะกันบ้างในช่วงเวลาที่ดาวขยับย้ายเพราะดาวประจำตัวของคุณเมื่อย้ายแล้วเนี่ยมันจะเดินผิดปกติแล้วก็ดาวพฤหัสไม่ได้ช่วยด้วยก็เลยทำให้คุณจะหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจได้ง่ายๆบางทีทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเกิดไม่ได้มีบุคคลที่3ที่เข้ามาแทรกแซงมันก็ไม่มีอะไรแต่บุคคลที่3อยากจะแทรกแซงอยู่แล้วเพราะว่าหมั่นไส้หรือว่าแอบอิจฉาเห็นความรักมันฉ่ำเหลือเกินในช่วง4เดือนแรกของปีก็เลยเข้ามาซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่เจ้าชู้เป็นทุนเดิมก็จะเข้ามาได้ง่ายหน่อยทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีความเจ้าชู้เนี่ยก็อาจจะเข้ามาไม่ได้หรอกแต่ก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะพยายามที่จะป้องกันเอาไว้ก่อนอย่าให้มันมีการคลั่งรักโชว์รักกันตั้งแต่ต้นดีกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ไอ้พวกศัตรูหรือพวกคนที่คอยแอบอิจฉาเนี่ยเขาจะมาทำอะไรคุณได้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถที่เข้าไปซื้อหากันได้ที่เว็บ Meb eBook ค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนคุณที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มีนิยายเสียงนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียน ก็สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงใน YouTube กอใจนักเขียนกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ